วันนี้เราอยู่ที่ตลาดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตลาดสด อันนี้อะไรคะ
บัวจ้า
บัวเหรอ
บัวอ่อนนะยอดบัวอ่อน อันนี้ถั่วจ้ะ
น้ำพริกน่ารักมาก โอ้โหโอ้โหถั่วสีแดง ที่บ้านมีปลาร้าปะ
ยังไง
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
มีเยอะ
ถั่วพูคุณยายนี่ น่ากินจัง
เองนะ
เท่าไหร่คะคุณป้า
10 บาทจ้า จ้าของบ้านจ้า
คุณป้าขายดีไหมคะขายดีพูดภาษากัมพูชาว่า
เป็นประเจีย จ้าขายดีค่ะ
ขายดี
เออลวดเจีย
ภาษาสุรินทร์พูดว่าไง
ลวดเจีย
โรเจียเนี่ย
นี่ นี่ยายพูดแล้วจ้าลวดเจีย
อ๋อเหรอฟังไม่รู้เรื่องเอง
เน่ยัง เน่ก็เน่ดำ
ไปฟังคนนี้ก่อน
ไอ้เรื่อง2 บาทเนาะ พี่ไทยเนาะ จ้าพี่เฮ้ยได้ดำบานคนเรา
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ โอ้โหน้ำ อันนี้ก็10 บาทนะคะ10 บาท10 บาท
ขายนะลูก
ซื้อ นี่ผักสดเอาแค่นั้นเหรอคะ อันนี้อะไรคะ
อันเผือกโล40ค่ะ
อันนี้เผือกนะคะ โอ้โห ใหม่ๆเลย อันนี้คือ
อันนี้มาละ20จ้ะ
มะกรูด อะไรคือมัด20
นี่
อันนี้ลูกอะไร
สลิดค่ะ
เอาไป
ภาษาไทยกลางเรียกดอก
แค่จอน
จร
ไม่แล้วแกจะเอาไปกินยังไง
โอ้ไอแค่เนี่ยแค่เนี้ยเด็ด
ยูจะกินสด
Yeah.
เอามันกินสดได้เหรอ
อร่อย
เนาะมันกรุบกรุบนะไปเนาะ
มันออกหวานๆ
นี่
อันนี้ how much 20 บาท
อัน20จ้ะ
เคยบาท นี่ฉันพูดได้
เลยบาท ขอถ่ายอีกรอบนึงอันนี้คือ
เนี่ยอันเนี้ยสวย
สลิด
มัดเท่าไหร่จ๊ะ
มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่เขาร้องเพลงสายันชนะ
อ๋อ ภาษากลางว่าเพกา
เออ
ไปซื้อหมูไป
ชีวิตของมันช่างมันอย่าไป
อันนี้มะกรอกค่ะ
พูดอะ
อันนี้เก็บอันนั้นถุงละ10
คะ
บาทค่ะ
ถุงละ10 บาท
อะไรคะกล้วยกล้วย 25 บาท
ที่บ้านเรามีไหม
กล้วยมันไม่ได้บ่มคือมันไว้กับไอ้เครือเลยอ่ะน้อง
นี่เดี๋ยวฉันไปหาเก็บตามข้างทาง
ก็เป็นอย่างนี้อ่ะคือไร้สารเลย
กินมากระทาไป
แล้วอันนี้คือตลาดจังหวัดสุรินทร์ป่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?